สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานความมหัศจรรย์ของเพื่อนๆกันนะคะเราจะดูสินะคะว่าเพื่อนๆมีสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะคะคล้ายๆกับสาวน้อยมหัศจรรย์นะคะที่ซ่อนเร้นอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้หรือเปล่านะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปค้นหาให้นะคะ1 2 3โอเคไปกองหนึ่งกันก่อนนะคะกองหนึ่งกันก่อนนะคะ ดูพลังงานของเพื่อนๆสินะคะสิ่งใดที่ซ่อนเร้นอยู่นะคะ ความมหัศจรรย์ของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่ ทำงานเก่งนะคะโดยเฉพาะ <coughs> ขอโทษนะคะ การบริหารจัดการนะคะ งานทุกสิ่งทุกอย่างการวางแผนนะคะ การสร้างกลยุทธ์นะคะ strategy นะคะให้กับธุรกิจหรือว่าองค์กรของตัวเองนะคะมีสติปัญญามีไหวพริบนะคะแล้วก็รู้จัก ว่าตัวเองเนี่ยควรที่จะนิ่งตอนไหน ควรที่จะบุกตอนไหนควรที่จะลุยตอนไหนนะคะเพื่อนๆเป็นคล้ายๆกับ อะไรดี CEO ที่เก่งมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่ บุคลิกของเพื่อนๆนะคะดูมีอำนาจดูมีวาสนาดูน่าเกรงขามนะคะดู เหมือนจะดุนะแต่เวลาที่เพื่อนๆยิ้มนะมันช่างมีเสน่ห์มันช่างอ่อนโยนมันช่างแบบ ทำผู้หญิงหรือผู้ชายใจละลายได้เลยนะคะสำหรับชาวกองนี้นะคะ บางทีนะคะเพื่อนๆอาจจะ มีความรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยนะคะ เป็นผู้บริหารที่ดุ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่าลูกน้องเนี่ยลูกน้องเพื่อนๆนะคะ รักเพื่อนๆนะแล้วก็บูชาแล้วก็เทิดทูนมากๆเลยนะคะเขายอมสยบให้เพื่อนๆคนเดียวเลยเนี่ย นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เพื่อนๆซ่อนอยู่นะคะคุณเห็นไหมเพื่อนๆรู้จักประนีประนอมนะคะรู้จักว่าจะเข้าหาใครอะไรยังไงนะคะรู้จักใช้เทคนิคในการเข้าหาคนและคนรักด้วยนะคะ คนทั่วๆไปด้วยนะแล้วก็ลูกค้าด้วยนะ มีความรู้สึกว่า คนนี้น่าคบ น่าเข้าใกล้นะคะ และเพื่อนๆลงทุนเก่งด้วยความมหัศจรรย์ของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะ ศึกษาพวกพอร์ตลงทุนหรือว่าพวก การลงทุนที่งอกเงยนะคะเป็นผลกำไรได้นะคะในอนาคตนะคะเพื่อนๆจะดูเป็นว่าหุ้นตัวนี้จะขึ้นหุ้นตัวนี้จะลงหรืออะไรแบบนี้นะคะอะไรก็ได้นะคะที่ดินก็ได้นะคะหรือว่าของที่มีมูลค่านะคะอาจจะเป็นของเก่า แล้วก็เพื่อนๆแบบ มีเซนส์มีอะไรสัมผัสได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวอันเนี้ยมันไม่ใช่ของธรรมดานะคะมันจะมีมูลค่าในอนาคตอะไรแบบนี้นะคะชาวกองนี้จะเก่งมากนะคะเรื่องการค้าขายด้วยนะคะการลงทุนการค้าขายนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานบริหารงานเกี่ยวข้องกับ งานกงสีนะคะ อันนี้คือจะเก่งมาก แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวด้วยนะคะสำหรับชาวกองหนึ่ง สิ่งมหัศจรรย์ของคุณนี่เยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าคุณรู้ตัวไหมนะกองหนึ่ง ขออนุญาตไปเร็วๆนะคะ เจอแม่หมอจะรีบไปไหนคะ แม่หมอไม่ได้รีบนะคะ แต่ว่า มีแพลตฟอร์มอันหนึ่งนะคะ เขากำหนดระยะเวลาไว้นะคะ นะคะสำหรับชาวกองนี้นะคะ โอ้ยแต่ละสิ่งมหัศจรรย์ของคุณคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ ลึกลับนะคะ น่าค้นหาสวยโดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็มีบางมุมนะคะที่ ใครก็เข้าไม่ถึงอะ เพื่อนๆจะให้เฉพาะคนที่เพื่อนๆอยากให้เข้าถึงเท่านั้นนะคะ คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ ลองคบกันมาแล้วสักระยะหนึ่ง แล้วเพื่อนๆรู้สึกว่า โอเคนะคะ เพื่อนๆถึงจะเปิดมุมมอง ที่เป็นตัวตนของเพื่อนๆให้คนอื่นเห็นนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะที่เขาเห็นเพื่อนๆเนี่ยเป็นแค่ภายนอกเท่านั้นเลยนะคะ คุณสวยโดดเด่น ไม่เหมือนใครนะคะ คุณอาจจะตาคมก็ได้นะคะ ตาแบบ ตาคมกริบอะ แล้วตาคุณสามารถที่จะสะกด ใครอีกหลายๆคนได้นะคะ หุ่นดีนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ มีเซนส์สัมผัส มีจิตวิญญาณที่มันลึกลับอยู่ในตัวคุณน่ะนะคะ มันดูทรงเสน่ห์มากๆนะคะ ชาวกองนี้นะคะ แต่คุณจะทรงเสน่ห์ไปถึงไหนคะ คุณสามารถที่จะดึงดูดชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ คือคุณโดดเด่นมากอะนะคะ ไม่เหมือนใครจริงๆนะคะ เข้าถึงยากมาก มากถึงมากที่สุดนะคะ คุณอาจจะรู้ตัวก็ได้นะว่าคุณเป็นคน แบบว่าหน้าตาดีอะ <chuckles> ฉันหน้าตาดีอะนะคะ แล้วคุณก็เป็นที่รักของทุกคนด้วยนะคะ คุณทำงาน Public ได้นะ ออนไลน์ได้นะคะ ถ้าคุณยังไม่ทำคุณก็ออกมานะคะ แสดงตัวตนของคุณออกมาให้คนอื่นเห็นนะคะ คุณมีบางอย่างนะคะ ที่สามารถที่จะมัดใจใครได้หลายๆคนเลยนะคะ เขาจะเข้ามาในเขตของคุณนะคะ แล้วก็ออกไปจากเขตของคุณไม่ได้นะคะ ด้วยความมีเสน่ห์ของคุณนี่เองนะคะ จง present ตัวเองตัวตนของตัวเองออกมานะคะสำหรับคนที่ชอบขายออนไลน์นะคะทำงานออนไลน์คุณ work มากๆเลยนะคะ จะมีคนรักมีคน follow คุณนะคะ เป็น FC คุณเยอะแยะมากมายนะคะ ลองดูนะคะสำหรับชาวกองนี้นะคะเสน่ห์จัดเต็มมากๆนะคะแล้วคุณก็ดึงดูดคู่ด้วยดึงดูดคนที่มารักคุณอะนะคะ ยอมพลีกายถวายชีวิตเลยนะคะ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สำหรับ กอง3คะใครเลือกกอง3คะคุณนี่มาสายธรรมะธัมโมนะคะ สายจิตวิญญาณสาย spiritual มากๆนะคะ ต่างจากกอง2อย่างสิ้นเชิงนะคะ คุณชอบที่จะ สิ่งมหัศจรรย์ของคุณนะคะ แล้วคุณก็ได้รับพรนั้นมาตั้งแต่ยังเด็กด้วยนะคะ คุณมักจะโดนดึงดูดโดยนะคะ ปรัชญาอะไรที่มันเป็นปรัชญาแล้วคุณอ่านเจอเนี่ย มันจะดึงดูดคุณมากๆ มันจะซึมเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ แล้วคุณก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันของคุณด้วยนะคะ หลักศาสนาหลัก ปรัชญา หลักจิตวิทยานะคะ หลักที่มันเกี่ยวข้องกับ ความรู้สึกนะคะ พลังงานสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ แต่คุณเชื่อและศรัทธามากๆนะคะ ว่า เขาจะนำพา พลังงานดีๆเนี่ยนะคะ จะนำพาคุณไปสู่เส้นทางที่คุณต้องการได้อย่างแท้จริงนะคะ คุณมีหลักในการดำรงชีวิตนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะคะ อิงกับศาสนา อิงกับคำสอนนะคะ แล้วก็อิงกับกฎจักรวาลนะคะ กฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ คือคุณสามารถที่จะใช้สติปัญญาของคุณนะคะ บวกกับพลังงานตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะทำงานทำการของคุณ แล้วก็ management ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณน่ะ ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ด้วยหลักการ อันนี้นั่นเองนะคะ คุณมีสติปัญญามากๆเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นครูบาอาจารย์นี่จะเยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะ ไม่รู้สายครูบาอาจารย์หรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นสายครูบาอาจารย์สาย spiritual นะคะ สายที่แบบชอบ ใช้คำสอนนะคะ แห่งศาสนานะคะ เพื่อที่จะเผยแพร่ให้คนอื่นรู้นะคะ แล้วก็เผยแพร่ประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมาด้วยนะคะ กองนี้จะดีมากเลยนะคะ เหมาะกับคุณมากๆเลยนะคะ คุณพร้อมที่จะสนับสนุนนะคะ ใครเพื่อนๆคุณนะคะ หรือว่าใครก็ได้นะคะ ที่มีความทุกข์นะคะ ให้พ้นทุกข์ได้นะคะ ด้วยปัญญาของคุณนะคะ และสติปัญญาของคุณนี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ เป็นระดับนักปราชญ์กันเลยทีเดียวนะคะ คุณมีแรงบันดาลใจ คุณมี passion นะคะ กับสิ่งนี้มากๆนะคะ คุณ มหัศจรรย์ตรงนี้นะคะ คุณเอามาใช้นะ ถ้าคุณยังไม่ใช้นะคะ คุณใช้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณเรียนรู้มา หรือว่าสิ่งที่คุณเชื่อน่ะ มันถูกต้องแล้วนะคะ จงมีศรัทธาและจงเผยแพร่ศรัทธาของคุณออกไปนะคะ จะมีคนรักคนสนับสนุนและคนเชิดชูคุณด้วยนะคะ สำหรับชาวกองนี้ โอเคหมดไปแล้วนะคะ 3 กอง ขอให้ทั้ง 3 กองมีความสุขนะคะ แล้วก็ค้นพบกับ พลังอันเมจิกของเพื่อนๆนะคะ ที่ เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้แล้วหรือว่าอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะแม่หมอฝากเสื้อด้วยนะคะ เป็นเสื้อที่แม่หมอดีไซน์เองนะคะ ออกมาจากจิตวิญญาณของแม่หมอเองแล้วถ้าเกิดว่าใครจองตอนนี้นะคะ มันจะมีคำทำนาย แม่หมอจะแถมนะคะคำทำนายก็คือเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะคะ จะทำนายฟรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ